สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน การใช้ Photoshop นะครับ โดยผมจะใช้ Photoshop เวอร์ชัน ซี เอส หก นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำขอบภาพนะครับ ให้มีความเบลอ มีความฟุ้งนะครับ แบบในรูปกันเลยนะครับ ซึ่งในการทำขอบให้เบลอแบบนี้มีวิธีขั้นตอนวิธีการที่ไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่กี่นาทีเราก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการทำให้ขอบของเรามีความเบลอนะครับ จากนั้นเราก็เลือกกดเมนูนี้นะครับ เราจะวาดเขตขอบเขตของขอบนะครับ ที่เราจะทำให้รูปมีความเบลอนะครับ ผมเลือกประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดที่เมนู Select นะครับ เราก็เลือก Modify แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ตรงนี้นั้นมันจะเป็นความมนของขอบตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเล็กเยอะ ขอบตรงนี้ก็จะมีความมนเยอะนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกที่ สี่สิบ พิกเซลนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับว่าตรงนี้ขอบมีความมนนะครับ ถ้าเลือก ห้าสิบ หกสิบ เพิ่มมันก็จะมีความมนมากขึ้น ต่อไปนะครับ เราก็เลือกเมนู Select นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็คลิกที่ Invert มันก็จะมีเส้นประอีกเส้นหนึ่งมาที่ขอบด้านนอกนะครับ จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม Delete บนคีย์บอร์ดของคอมเรานะครับ หนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำการลบส่วนนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกสีขาวก็ได้ ถ้าต้องการให้ส่วนนี้ค่อยๆเบลอเป็นสีขาวนะครับ ว่าจะเลือกสีดำก็ได้นะครับ โดยผมเนี่ยจะเลือกเป็นสีขาวนะครับ จากนั้นก็กดโอเค เห็นไหมครับว่าตรงนี้มีความขอบตรงนี้มีความเบลอแล้วนะครับ ซึ่งจะมีการไล่โทนสีโทนสีค่อยๆไล่ไปนะครับ จนมาถึงขอบนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนในการทำให้ขอบมีความเบลอฟุ้งแบบนี้ มันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ผมก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับให้กด subscribe หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ